สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ YouTube ของ Tangkui นะครับ Tangkui is Tangkui นะครับ Tangkui ข้างหน้าภาษาอังกฤษข้างหลังภาษาไทยนะครับ ก็มาพูดคุยถึงเกม UEFA Europa League ที่จบลงไปเมื่อช่วงตี 5ที่ผ่านมาซะหน่อยนะครับ ได้ 8 ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เข้าสู่รอบ Quarter Final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ช่วงค่ำนะครับ ก็จะมีการจับสลากประกบคู่ทั้ง 3 ถ้วยเลยนะ ทั้งถ้วยใหญ่ ถ้วยรอง แล้วก็ถ้วยน้องเล็กนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีก แล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ทีมที่แต่ละคนแต่ละท่านเชียร์กันเนี่ย อยู่ถ้วยไหนรายการไหนก็รอติดตามกันนะครับ เวลาเนี่ยจะจับสลากเนี่ยไล่กันไปเลยนะครับ6โมงเย็นบ้านเรานะ ก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนถ้วยใหญ่ โอ้โห ทีมใหญ่ๆ ยังอยู่กันครบเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่มีพลิกล็อกเลย นะเมื่อวาน ในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่ผ่านมา ก็ลุ้นกันนะครับมาดริดบาเยิร์นอาร์เซนอลพวกนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็มากันครบแอตเลติโกมาดริดก็ยังน่ากลัวอยู่ดอร์ทมุนด์ก็เข้ารอบตามด้วยเช่นเดียวกันปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกนะครับ ก็ น่าสนใจขณะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็คงจะได้ลุ้นกับการจับสลากตอนทุ่มหนึ่งนะฮะก็เลือกเอาเลยอยากจะเจอกับใครนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกเนี่ยนะครับก็มีทีมจากอังกฤษเข้ามา 2 ทีมนะก็คือลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วก็มีทีมจากฝรั่งเศส 1 ทีมคือโอลิมปิกมาร์เซยนะครับเบนฟิก้านะครับจากโปรตุเกสก็เข้ามาด้วยจริงๆแล้วสปอร์ติ้งลิสบอน ทีมร่วมลีกก็เกือบจะเข้ามาได้นะขึ้นนำไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายก็ไปเสร็จอตาลันตานะครับก็เลยไม่ได้เห็นผลงานของรูเบนอโมริงนะซึ่งก็เรียกว่ากำลังมาแรงมากแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็ ทีมจากอิตาลี 3 ทีมนะครับก็เข้ารอบนอกจากอตาลันตาที่ผ่านสปอร์ติ้งมาได้ ก็ยังมีเอซีมิลานกับโรม่าด้วยและที่มาตามนัดนะครับใจหายใจคว่ำเลยนะครับโกงความตายสุดๆไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับโอ้โห กับคาราบักจับสลากมาเนี่ยจับติ้วมาตอนแรกเจอชื่อคาราบักนี่ แฟนบอลก็ยิ้มหวานนะคิดว่าน่าจะผ่านได้สบายๆ ปรากฏว่าเกมแรกที่ไปเยือนเนี่ยต้องมาไล่ตีเสมอในช่วงทดเวลานะโดนนำ 2-0 ไล่ตีเสมอ 2-2 แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเตะกันที่ไบอารีนานะครับ มันเข้าอีรอบเดิมเลยโดนนำ 2-0 โอ้โหแต่ว่าคราวนี้เลเวอร์เซนไม่เพียงกลับมาทันนะครับแต่ว่ายังแซงยิง 2 ประตูในช่วงทดเวลานะครับตีเสมอ 2-2 กับแซงชนะ 3-2 พาทริกชิกนะครับก็เป็นฮีโร่ไปเพราะฉะนั้นเลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซมาตามนัดนะครับจริงๆแล้วผมก็ เอาใจช่วยสปอร์ติ้งแหละเพราะว่าในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็อยากเห็น รูเบนอโมริงอยากเห็นชาบีอลอนโซนะครับได้ผ่านเข้ามาอาจจะจับมาเจอกันเองก็ได้หรือมาเจอกันกับลิเวอร์พูลหรือว่าเลเวอร์เจอสปอร์ติ้งเนี่ยมันก็น่าสนใจนะแต่ว่าโอเคอโมริงไม่มาตามนัด ก็อลอนโซมาตามนัดอยู่ที่ว่าจับสลากจะเป็นยังไงแล้วก็จับสลากเย็นนี้นะครับค่ำนี้ตอนทุ่มนึงเนี่ย ก็จะเห็น หน้าเห็นหลังเลยเพราะว่านอกจากจะรู้คู่ต่อสู้ในรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ยังวางล่วงหน้าไปเลยว่าถ้าผ่านเข้ารอบไปได้เนี่ยจะไปเจอกับใคร ผู้ชนะของคู่ไหนนะครับวางสายบนสายล่างไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยมองเห็นเส้นทางถึงนัดชิงที่ดับลินเลยนะครับที่อวิวาสเตเดียมอันนี้คือถ้วยนี้นะถ้วยยูโรปาลีก แชมเปี้ยนส์ลีกจับสลาก 6 โมงเย็นนะครับ ยูโรปาลีกจับสลาก 1 ทุ่มแล้วก็ คอนเฟอเรนซ์ลีกก็จับสลากตอน 2 ทุ่มเนี่ยก็ไล่กันไปเพราะฉะนั้น ยังคงน่าตื่นเต้นนะสำหรับฟุตบอลสโมสรยุโรป ทีนี้ มาพูดกันถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยที่แอนฟิลด์นะครับซึ่ง สกอร์จากนัดแรกที่บุกไปถล่มสปาร์ตาปรากมา 5-1 เนี่ยทำให้หลายๆคนมองว่า เกมเนี้ยเจอร์เก้นคล็อปน่าจะจัดตัวผู้เล่นแบบใช้เด็ก ยกทีมเลยก็ไม่แปลกถ้าใช้เด็กยกทีมเลยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้1ก็คือให้ ประสบการณ์กับเด็กด้วยนะครับในเกมระดับสโมสรยุโรปแบบนี้นะ2ก็คือความเสี่ยงมันมีน้อยนะครับเพราะว่าชนะมาเยอะในเกมแรกนะครับ3ก็คือบรรดาตัวหลัก ก็จะได้พักนะครับลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ลิเวอร์พูลเตะเกมนี้แล้วก็พักแค่2วันก็จะต้องมาทำศึกแดงเดือดนะครับกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน ฟุตบอล FA คัพรอบ8ทีมสุดท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะจัดตัวผู้เล่น11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเป็นเด็กหมดเลย ก็ไม่แปลกแต่ว่าโอเคแหละก็เชื่อกันว่าคงจะมีใส่ตัวหลักลงไปบ้างนะครับสำหรับ ในบางแดนอาจจะเป็นแดนละคนนะครับกองหลัง1คนกองกลาง1คนกองหน้า1คนประมาณนี้นะครับคักโบเนี่ยน่าจะได้ลงเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับแต่ว่า ดาร์วินนูนเยสโมเมดซาร่าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับกองกลางก็บ๊อบบี้คลาร์กกับเจมส์แมคคอนเนลก็น่าจะได้ออกสตาร์ทอะไรประมาณนี้นะหรือว่าเป็นโอกาสของนักเตะอย่างมูเซลอฟสกี้ที่ก็รอโอกาสอยู่อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ฟานไดพักแน่นะฮะ ควอนซ่าอาจจะได้ลงเล่นนะครับ ก็ คาดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าพอการจัดตัวปรากฏ ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่า ผิดคาดนะเพราะว่า ซาร่าก็ลงตัวจริงนะครับดาวินนูนเยสก็ลงตัวจริง โอ้โหเห็นชื่อ2คนนี้แล้วก็ สะดุ้งเหมือนกันนะแล้วยังมีแอนดี้โรเบิร์ตสันอีกแต่โอเคล็อบโบก็พอเข้าใจได้ว่าอ่ะก็ให้มีเกมมากขึ้นหน่อยนะครับก็ตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็มีควีวินเคเลเฮอร์นะครับมี คอนเนอร์แบรดลีย์มีโจโกเมสนะครับมีจาเรลคอนซ่าแล้วก็คอสตาขออภัยครับแอนดี้โรเบิร์ตสันก็เป็นกัปตันทีมนะ แล้วก็กองกลางมีวาตารุเอนโดอีกคนนึงโอ้โหเห็นเอนโดแล้วก็เฮ้ยโอ้โหเอางี้เลยเหรอนะครับเอนโดแล้วก็มีบ๊อบบี้คลาร์กแล้วก็โดมินิกโซโบสไลนะครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นโมเมดซาร่า แล้วก็มีดาวินนูนเยสรวมไปถึงโกดี้คักโปเพราะฉะนั้นเนี่ย การจัดตัวก็แสดงให้เห็นว่าคล็อปไม่เสี่ยงผมก็มองว่า1ก็คือไม่เสี่ยงแต่ว่ามันก็มีเหตุผลว่า มันก็มีคำถามว่าแล้วอย่างดาวินนูนเยสกับซาร่าต้องถึงขนาดลงตัวจริงเลยเหรอเอนโดอีกเอนโดก็ใช้งานมาตลอดใช่ไหมต้องลงตัวจริงเลยเหรอก็นี่แหละก็คือไม่เสี่ยงนะฮะ ขณะที่ซาร่ากับนูนเยสก็เชื่อว่าคล็อปก็อาจจะมองว่าให้มีเกมให้มีจังหวะ ในการเล่น ให้มันต่อเนื่องอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงในการเล่นไอ้คำว่าไม่ต้องเสี่ยงในการเล่นก็คือถ้าเกิดว่าจังหวะ 50-50 ก็หลบไม่ต้องไปปะทะไม่ต้องไป ทุ่มเทแบบ เสี่ยงต่อการบาดเจ็บจนเกินไปก็เห็นว่าบางจังหวะซาร่าก็มีกระโดดหลบเหมือนกันนะครับไม่ปั๊มบอลไม่แย่งบอล แบบที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย อาจจะเจ็บได้นะ โซโบสไลไม่มีปัญหาต้องลงอยู่แล้ว เอนโดเนี่ยผมก็คิดว่า จริงๆไม่คิดว่าเอนโดจะลงนะครับแต่ก็แกก็ใช้เอนโดลงสนามแต่ทีนี้ก็เชื่อว่าแต่ละคนที่คล็อปส่งลงเนี่ยเขา มีแผนในการใช้งานอยู่แล้วว่าคนนี้จะเล่นกี่นาทีเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าเอนโดเนี่ยเล่นแค่ครึ่งเดียวนะครับพอ พักครึ่งก็เปลี่ยนละโจโกเมสก็เหมือนกันก็เล่นแค่ครึ่งเดียวก็พักครึ่งก็เปลี่ยนละนะครับ ก็เป็นดาวินนูนเยสอีกคนหนึ่งนะครับช่วงพักครึ่งเนี่ยเปลี่ยน3คนเลยแต่ว่าซาร่าเนี่ยโอ้โหก็เรียกว่าเล่น เต็ม max เลยนะ <laughs> คือผมมองว่าซาร่าเนี่ยเขาก็มี อิทธิพลกับเกมอยู่ละนั่นคือหนึ่งคือถ้าเขาลงไปเล่นกับน้องๆน้องๆก็จะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ตัวของซาร่าเองเนี่ยเขาก็ลุ้นทำสถิติอยู่คือก่อนจะลงสนามในเกมนี้ซาร่าจ่อที่จะทำลายสถิติของเอียรัชอยู่นะครับสถิตินี้ก็คือการ ยิงให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย20 ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับในแต่ละฤดูกาลเนี่ย 7 ฤดูกาลติดต่อกันนะครับก็ตั้งแต่ซาร่าย้ายมาร่วมทีมเนี่ยนะครับยิง 20 ประตูเป็นอย่างน้อยทุกฤดูกาลเลยนะครับไล่มาเนี่ย 6 ฤดูกาลติดต่อกันละเท่ากับเอียนรัชนะครับ รัชเนี่ยก็เคยทำเอาไว้แล้วก็ไปเว้นช่วงตอนที่ย้ายไปยูเวนตุสนะแล้วก็ค่อยกลับมานะครับ มายิงต่อขณะที่ซาร่าเนี่ยตอนเนี้ยต่อเนื่องมาละ6ซีซั่น ถ้า เขายิงได้1ประตูนะครับก็จะเป็น20ตอนเพราะเขาคาไว้ที่19อยู่นะ ช่วงเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีโอกาสที่จะทำได้แต่ว่าก็ทำไม่ได้ก็ยังคาอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้ก็จะเป็น7ฤดูกาลติดต่อกัน ซึ่งจริงๆแล้ว ทำได้อยู่แล้วล่ะอยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นเองเพราะว่าฤดูกาลยังเหลือตั้งหลายนัด ซึ่งซาร่าก็สามารถทำได้จริงๆในเกมนี้นะครับ ก็ในเรื่องของรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ห่างกันมากเลยนะ ห่างยิ่งกว่าเกมแรกที่เจอกันอีกเกมแรกที่เจอกันที่ปรากเนี่ยเจ้าบ้านสปาร์ต้ายังมีเสียงเชียร์ยังมีจังหวะ ที่แบบกล้าเล่นงานลิเวอร์พูลนะครับ พื้นที่แนวหลังของลิเวอร์พูลเนี่ยยังโจมตียังมีแทงทะลุช่องวางบอลให้ใช้ความเร็วเข้าไปแล้วก็ มีโอกาสทำประตูแบบงามๆแล้วพลาดไปนะครับมีเหมือนกันแต่ว่าเกมเมื่อคืนต้องบอกว่าโอ้โหมันห่างมากจริงๆนะครับ จังหวะ เข้าหาบอลความเร็วความแม่น เรื่องของรูปแบบการเล่นระบบ ต่างๆมันความลงตัวของลิเวอร์พูลมันชัดเจนกว่ามากเลยนะครับนี่คือการ เจอกันระหว่างจ่าฝูงของฟุตบอล ลีกของเช็ก กับรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะก็ได้เห็นว่าคุณภาพมันต่างกันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยมันเรียกว่า มันจบจริงๆมันคือจบตั้งแต่นัดแรกแล้วล่ะเพราะว่า 5-1 มาแต่ว่าเกมนี้อย่างเป็นทางการเลยก็คือ7นาทีแรกก็ดาร์วินนูเยสก็ยิง 1-0 นาทีต่อมาบ๊อบบี้คลาร์กก็ยิง 2-0 นาทีที่10ซาร่ายิง 3-0 ถึงตรงนั้นเนี่ยสกอร์ห่างเป็น 8-1 แล้วอะสกอร์รวม10นาทีนะเล่นไป10นาทีนี่โอ้โหลิเวอร์พูล เรียกว่าเดินเครื่องแบบ ต่อเนื่องไม่ได้ถึงกับโหมแบบบุกบี้เข้าใส่ขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าเกมมันห่าง ความแม่นแล้วมันมีช่องให้ทำอะจังหวะของสปาร์ตาปรากมาดูช้าไปหมดเลยนะครับบางที ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นทีมที่ตอนนี้ก็เล่นด้วยฟุตบอลระดับสูงอะนะ เร็วแล้วก็แม่นนะครับเล่นเล่นไปมันเห็นช่อง บอลง่ายๆต่อบอลทำชิ่ง เข้าช่อง มันลงล็อกหมดนะครับแล้วอย่างดาร์วินนูนเยสเนี่ยช่วงนี้ยิงเป็นเข้า ไม่นับลูกที่ช้าจ่อๆข้ามคานนะเหมือนกับ <laughs> โดนแซวว่าเอาซะหน่อย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายังไง เอาใจแฟนบอลหน่อยแฟนบอลบอกอยากเห็นแบบว่าคุณยิง หมูหกอีกสักครั้งหนึ่งนะช่วงหลังๆนี่คุณไม่มีหมูหกเลยนะคุณยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้าดาวินก็เลยจัดให้นะครับแต่จัดเกมนี้พอนะไม่ต้องไปจัดเกมอื่นนะฮะ แต่ว่าประตูแรกที่เขายิงเนี่ย มันดูง่ายๆบอลทางขวาหลุดขึ้นไป ซาร่าไหลโซโบถึงเส้นหลังตบคืนย้อนกลับมาแล้วก็ ดาวินวิ่งเข้ามาตวัดยิงง่ายๆเสาแรกนะครับ แล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กลูกของบ๊อบบี้คลาร์กก็ได้ต่อเนื่องมาเลยหลังจากบอลเขี่ยเนี่ยก็ทางเครชี่กองหลังของสปาร์ตาปรากเนี่ยพลาดนะครับไปเล่นบอลมากจังหวะแล้วก็โดนแย่งแล้วก็ซาร่าปั๊มบอลได้แล้วก็สุดท้ายบอลมาถึงคลาร์กคลาร์กก็ยิงเข้าไปบ๊อบบี้คลาร์ก ก็สามารถทำประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้นะก็แหมคุณพ่อลีคลาร์กก็คงจะภูมิใจแล้วก็เกมนี้เขาเล่นจนได้รับบาดเจ็บในครึ่งหลังแล้วถูกเปลี่ยนออกนะแต่ว่าก็คงจะเจ็บไม่มากนัก ยังคงทำผลงานได้ดีนะสำหรับ บ๊อบบี้คลาร์กแล้วก็นักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆนะครับ พอถึงนาทีที่10สกอร์ก็เป็น 3-0 นะครับคราวนี้กลับกันบ้างก็เป็นบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยไปแย่งบอลมาได้แล้วบอลทะลักมาถึงซาร่าก็ ยิงแบบ ลักษณะที่เรามั่นใจได้เลยว่าถ้าบอลมันอยู่เหลี่ยมนี้หลุดแบบนี้ใส่สกอร์ให้ซาร่าได้เลยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ ตักบอลไปเข้าเสาไกลง่ายๆ7ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ นับตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมเลยนะฮะ 2017-18 2018-19 2019-20 20 21 21 22 22 23 แล้วก็ฤดูกาลนี้ 2023 2024 นะครับ 7 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วคุ้มค่าจริงๆนะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่า แล้วก็ คนที่แฟนบอลอยากเห็น มากที่สุดอีกคนนึงก็คือ โกดี้คักโปนะครับเพราะว่าคักโปเนี่ยไม่ยิงให้กับทีมมาตั้งแต่เกมที่เอาชนะลูตัน 4-1 นะครับ เมื่อ วันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ นะครับซึ่ง เกมนั้นเนี่ยเขายิงประตูแซง 2-1 นะลูตันนำก่อนแล้วเขายิงแซง 2-1 แล้วสุดท้ายลิเวอร์พูลชนะ 4-1 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้ลงสนาม 5 เกม เท้าบอดหมดเลยนะครับซึ่ง ก็มีเสียงวิจารณ์เยอะนะครับเขาก็เป็นคนที่ถูกแฟนบอลบ่นมากเลย นะครับในช่วงหลังๆนี้นะครับเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองแต่ว่าเราก็มองเห็นเลยว่าเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ย พยายามให้กำลังใจพยายามสนับสนุนตลอด ลูกที่ซาร่าไหลให้คักโบยิงได้เป็น 4-0 น่ะ ซาร่าสะใจมากเลยนะคือผมเชื่อว่าเขาไม่ได้สะใจที่เขาทำสถิติแอสซิสต์หรอกเพราะเรื่องแอสซิสต์เรื่องทำประตูเนี่ยเขาทำบ่อยแล้ว ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาสะใจแล้วเขาดีใจ ที่เป็นคนจ่ายให้คักโบยิงได้เขาดีใจกับเพื่อน ที่สามารถ คลายความกดดันได้สักทีเราจะเห็นว่าเกมนี้คักโปได้รับการสนับสนุนมากนะครับ เจอร์เก้นคล็อป ให้โอกาสเล่นเรียกว่าต่อเนื่องไปทั้งเกมเลยแล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยพอดาร์วินนูนเยสออกไปแล้วในช่วงพักครึ่งเนี่ยคักโปก็ขยับมาเล่นหน้าเป้าเลยอยู่ใกล้ประตูให้มากขึ้น ยิงประตูที่2ได้ก็ยังอยู่ต่อคือให้ยิงแฮตทริกไปเลยถ้ายิงแฮตทริกได้ยิ่งดีนะครับซึ่งเกมนี้เขาก็เกือบจะทำแฮตทริกได้นะจะเห็นว่าสปิริตในทีมเนี่ยตอนนี้ มันดีมากนะครับคือคนอื่นๆที่ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็พยายามจะเรียกว่า ให้กำลังใจคนที่แบบยังตอนนี้ยังมีปัญหาหรือว่าฟอร์มตก ให้ผลักดันกันขึ้นมาด้วยกันนะครับเป็นภาพที่ดีนะ คักโปมายิง 4-0 เนี่ยนาที 14 นะแล้วหลังจากนั้นก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆตามเกมจริงๆลิเวอร์พูลก็ไปเรื่อยๆตามเกมอ่ะไม่ถึงกับเร่งโหมอย่างที่บอกนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะมันเข้าล็อกในช่วง15นาทีแรกยิงไป4ลูกเนี่ย มันเข้าล็อกไปหมด แล้วก็ผมมองว่าสปาร์ตาปรากเอง ยังตั้งหลักไม่ทันอ่ะกับ การที่มาเยือนแอนฟิลด์แล้วก็มี อาจจะมีเสียงเชียร์แบบที่กดดันนะแล้วก็ ความคุ้นเคยต่างๆมันเป็นรองเจ้าบ้านเยอะขนาดเล่นในบ้านตัวเองยังโดนไป5ลูกเนี่ยเกมนี้มาเยือนมันแล้วเป็นรองเยอะมันแล้วจังหวะลิเวอร์พูลมันคลิกปึ้ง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 มันสกอร์มันเลยไหลเป็นน้ำแบบนี้นะครับ มีจังหวะแบบ ช่วงสักประมาณ10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกเนี่ยก็นอกจากดาร์วินนูนเยสชาร์จจ่อๆข้ามคานลูกนั้นยิงในแบบ นูนเยส 1.0 เลยนะครับตอนนี้นูนเยสเขายกระดับตัวเองเป็น 2.0 ละโอ้โหแต่ช่วงแบบเวอร์ชั่นก่อนนี่แบบนี้เลยนะครับเรียกว่า เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ nostalgia นะแบบโอ้โหรำลึกความหลังอะไรประมาณนี้ พอแล้วนะดาวินเอาลูกนี้พอลูกเดียวนะครับ แล้วก็มีบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยในนาที37ถ้ายังจำกันได้ถ้าใครได้ดูจังหวะที่ เพื่อนไหลเข้ามาถ้าเป็นไปตามช่องเนี่ยคลาร์กจะควรจะต้องแตะออกขวา แต่ว่าเขาเลือกที่จะแบบแตะบอลจังหวะแรกทะลุเข้าเขตโทษเลยลูกนั้นผม ดูแล้วเขามั่นใจมากเลยคือเขาตั้งใจแบบนั้นเลยก็คือจะแตะบอลเข้าเขตโทษเพื่อยิงเลยนะครับแล้วเขาก็เกือบทำได้เลยนะแตะบอลเข้าเขตโทษแล้วได้ยิงแต่ว่าไปถูกผู้รักษาประตูวินดาวเนี่ยปัดทิ้งออกไปนะฮะ แล้วก็ประตูเขาไล่มา 4-1 นะครับใน จังหวะที่ เอนโดแพ้การปะทะไม่ค่อยเห็นนะคือเป็นจังหวะที่เขาตัดบอลได้แล้วก็แทงทะลุช่องเป็นลิเวอร์พูลจ่ายบอลพลาดเองตรงกลางสนามแล้วก็เขาแทงทะลุขึ้นมา จะถามว่าเหลี่ยมนั้นนะเอนโดเสียเปรียบไหมไม่ถึงกับเสียเปรียบบอลมันมาทางเขาด้วยแต่ว่าเพียงแต่ว่าบอลมันเอียงเข้าหาคู่ต่อสู้อ่ะแล้วทิศทางเขาใช้ได้อยู่ทิศทางในการให้บอลดีนะครับแต่ว่า ลูกนี้เห็นชัดว่าแรงปะทะเอนโดเนี่ย เรียกว่าไม่ได้เหนือกว่าทางเบอร์มันโควิช แล้วก็จังหวะที่เบอร์มันโควิชเขา sprint เข้าหาบอลเขาวิ่งได้เร็วกว่านะครับก็จังหวะเบียดนิดเดียวแต่ว่า ภาพปกติที่เราจะเห็นก็คือเอนโดจะเบียดชิงจังหวะเบียดอาศัยเทคนิคเบียดได้นิดนึงแล้วก็คล้องบอลมาเล่นจะเป็นแบบนี้แต่ว่าลูกนี้ไม่ใช่นะครับก็หนึ่งก็โอเคอาจจะเป็นเหลี่ยมที่ไม่ได้เปรียบ2ก็คือแรงปะทะก็ต้องชมทางเบอร์มันโควิดที่ถือว่าทำได้ดีนะวิ่งเหลี่ยมนั้นจริงๆตอนแรกเขาเสียเปรียบนะแต่ว่า เบียดไปเบียดมาเขาไม่ยุบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องยกเครดิตให้การเข้าทำลูกนี้ของทางสปาร์ตาปรากนะครับแล้วก็เอนโดเองก็จะต้อง โอเคจังหวะนี้เขาพลาดไปหลังจากนั้นเขาก็ไม่พลาดจริงๆเกมนี้เขาก็ไม่พลาดเลยแหละก็เล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะฮะทีนี้ในครึ่งหลังเนี่ยคล็อปก็เปลี่ยน3คนเลยนะครับอย่างที่บอกเพราะนั้นก็เอา ผู้เล่นตัวที่แบบเตรียมที่จะใช้ในเกมกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไปพักนะฮะแล้วก็เกมก็ยังคงเป็น ด้านของลิเวอร์พูลนะก็โซโบสไลยิงฉลับเข้าไป เริ่มมาครึ่งหลังมา4นาทีก็ยิงประตู 5-1 แล้วแล้วก็พอนาที 55ฮาวิเอเลียตนะครับก็ยิงแล้วก็ ไป ตอนแรกก็นึกว่าเอเลียตยิงแหละ นึกว่าเอเลียตเป็นคนทำประตูแต่ว่าพอมาดูภาพช้าแล้วเอเลียตยิงแล้วก็ไปถึงคักโปเขาไขว้นิดเดียวสะกิดนิดเดียวเปลี่ยนทางเพราะนั้น คักโปก็เลยยิง2ประตูและลุ้นแฮตทริกนะโอ้โหผมว่ามันจะสวยมากเลยคักโปเนี่ยตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ เต็มที่เลยคือยิง2ประตูในเกมเดียวนะฮะอย่างเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 7-0 เนี่ยเขาก็ยิง2ประตูแต่ว่าเขายังไม่เคยทำแฮตทริกนะแฮตทริกครั้งล่าสุดของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนอยู่กับ PSV Eindhoven เลยเมื่อ2ปีที่แล้ว เดือนช่วงต้นฤดูกาล 2022-23 เดือนสิงหาคมนู่นเลยนะครับอันนั้นนะแฮตทริกครั้งล่าสุดของเขาซึ่ง ผมก็รุ้นอยู่นะแล้วก็คล็อปก็สนับสนุนเหลือเกินให้เล่นยาวเลยแล้วตอนนั้นเขายังมีเวลาตั้ง30กว่านาทีอ่ะในการจะลุ้นแฮตทริกอ่ะ ทีนี้เรื่องที่อาจจะเซอร์ไพรส์ทุกคนหน่อยก็คือ ฟานไดออกมา warm up นะครับออกมายืดเส้นยืดสายไม่คิดเลยว่าฟานไดจะลงสนามนะแต่ว่าพอถึงสักนาที60กว่าเนี่ยคล็อปก็ให้ฟานไดออกมา warm นะครับซึ่ง ผู้บรรยายก็ยังบอกนะว่า เซอร์ไพรส์เขาใช้คำว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับฟานไดเนี่ยเปลี่ยนลงสนามมา แทนยาเรลคอนซ่านะครับซึ่งคอนซ่าเขาก็ไปโดนใบเหลืองก่อนนั้นมันจังหวะพอดีแหละแต่คล็อปตั้งใจเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับนาทีประมาณ 65-66 นะครับเดี๋ยวดูเวลานาทีทางการคือ 66 นะฮะก็เปลี่ยนลงมาเป็นคนที่ 4 หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยน 3 คนรวดในนาที 46 นะครับช่วงพักครึ่ง พอฟันไดลงมาเนี่ยโอ้โหแทนคอนซ่าตอนแรกเนี่ยพอฟันไดวอร์ม ผมก็อ่านใจนะว่าเอ้ยคล็อปเขาจะจัดยังไงเพราะว่า ข้างหลังมันก็ยังไม่มีความจำเป็นอ่ะคือตอนนั้นเนี่ยซิมิกาสลงมาเนี่ยโรเบิร์ตสันจะขยับมาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายจะเล่นคู่กับจาเรลคอนซ่า ซาร่ายังอยู่เอเลียดลงมาเนี่ยเอเลียดมาเล่นกองหน้าฝั่งซ้ายนะครับขยับคักโปเข้ามาเล่นกองหน้าตัวกลางนะแทนดาวินนูนเยสที่ถูกถอดออกไป ทีนี้ผมก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่า ฟานไดลงมาแทนซาร่าซาร่าคือได้พักตอนนั้นมันนาที65 66แล้ว ซาร่าได้พักฟานไดลงมาแทนซาร่ามายืนคู่กับคอนซ่า ขยับโรเบิร์ตสันไปเล่นแบ็กซ้ายดันซิมิการ์ดขึ้นมาเล่น กองหน้าขวาไปเลยเอ้ยขอไปดันซิมิการ์ดขึ้นมาเล่นกองหน้าฝั่งซ้ายไปเลยฮาวิเอเลียตก็จะได้ขยับจะได้โยกมายืนทางฝั่งกองหน้าฝั่งขวาเพราะฮาวิเอเลียตจริงๆปกติเขาก็เล่นหน้าขวากับกลางขวาแต่เกมเนี้ยพอปรับเปลี่ยนแล้วเอเลียตโยกไปเล่นหน้าซ้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเอเลียตจะยิ่งกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาขยับมาเล่นกลางซ้ายด้วย ลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นี่ต้องบอกว่านักเตะแต่ละคนตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองทางแท็กติกของเจนคล็อปเนี่ย หลากหลายมากนะครับอ่ะทีนี้ พอฟานไดลงมาเนี่ยก็มอง ก็เปลี่ยนตามตำแหน่งเลยคือเปลี่ยนคอนซ่าถ้าให้ผมเดาก็คือ เขาก็ไม่อยากจะเสี่ยงกับคอนซ่าให้มีปัญหาอาจจะเสี่ยงกับการบาดเจ็บแล้วก็ให้ฟานไดได้ลงมา มีเกมบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ยังดีแต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจก็คือฟานไดเล่นลงมาเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวานะครับซึ่งมันเป็นภาพที่เราไม่ค่อยเห็นนะปกติฟานไดจะเล่นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายแต่ว่าเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาผมไม่รู้ว่าคล็อปเนี่ย มีความต้องการอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแค่เรื่อง ง่ายๆที่สุดไม่ต้องซับซ้อนเพราะว่าเขายืนคู่กับเซนเตอร์อย่างโรเบิร์ตสันนะครับเพราะโรเบิร์ตสันเขาซ้ายอยู่แล้วเขาไม่ใช่เซนเตอร์ธรรมชาติฟานไดก็ต้องมาประคองโรเบิร์ตสันตรงนั้น ถามว่า เป็นด้วยเรื่องนี้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเพราะว่าคู่เซนเตอร์เป็นโรเบิร์ตสันเขาก็เลยต้องมาเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาหรือ เตรียมอะไรไว้ เพิ่มเติมอย่างอื่นหรือเปล่านะก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปนะครับแต่ว่าฟานไดก็ลงมาเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาวันนี้ มีนักเตะที่เล่นผิดตำแหน่งจากที่คุ้นเคยเนี่ย หลายคนเลยนะครับ เป็นภาพที่มอง แบบเห็นในรายละเอียดนะครับก็พอฟานไดลงมาเกมก็ยังคุมได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะ 6-1 มันขาดไปไกลแล้วแล้วก็ที่เหลือก็คือคักโปก็ลุ้นที่จะทำแฮตทริกนะครับมีโอกาสแต่ทำไม่ได้ทีนี้โควต้าสุดท้ายเนี่ยผมก็ลุ้นเจ้าหนูมูเซียลอฟสกี้อยู่นะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ มีการพูดถึงเยอะนะครับแล้วก็โอ้โหถือว่าทำผลงานได้ดีในทีมเยาวชนน่ะแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ยเพื่อนๆร่วมรุ่นเนี่ยเขาขยับขึ้นมาเขามีเกมมีเรียกว่าได้เดบิวต์ได้ประเดิมสนามให้ชุดใหญ่กันเรียกว่า ดาหน้ากันขึ้นมาเลยเนี่ยแต่ว่ามูเซลอฟสกี้เนี่ยยัง ก็ลุ้นอยู่โควต้าสุดท้ายเลยนะ แล้วมันก็มาถึงจริงๆนะครับนาที73นะครับก็เป็นประจวบเหมาะกับที่จังหวะที่บ๊อบบี้คลาร์กนั้นเจ็บ ผมคิดว่ามูเซลอฟสกี้เนี่ยคงจะลงอยู่ละช่วงประมาณนี้แหละ15นาทีสุดท้ายคล็อปน่าจะวางไว้แบบนี้ แต่ว่าอาจจะลงมาแทนโซโบสไลนะ ให้เด็กเล่นด้วยกันไปเลยแมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาร์กแล้วก็มูเซลอฟสกี้นะแต่ว่า พอดีบ๊อบบี้คลาร์กเจ็บ นะครับไม่เหมือนกับว่ากระเพกกระเพกก็เปลี่ยนออกไปแล้วก็เอา มูเซลอฟสกี้ลงมาแทนทีนี้พอมูเซลอฟสกี้ลงมาเนี่ยเขาเล่นตัวรุกได้เขาเล่นกองกลางเล่นกองกลางตัวรุก playmaker เล่นหน้าได้ มูเซลอฟสกี้ไปเล่นหน้าซ้ายนะครับหน้าซ้ายก็ไป แทะทับกับตำแหน่งของฮาวิเอเลียตเอเลียตก็ขยับลงมาเล่นกลางแต่ไม่ได้เล่นกลางขวานะเล่นกลางซ้ายนะครับ ก็เป็นตำแหน่งการยืนที่มันก็น่าสนใจดีเพราะนั้นฮาวิเอเลียตเนี่ยก็เล่นเรียกว่าครบเลย คือจริงๆถ้าขยับลงมากลางเนี่ยฮาวิเอเลียตจะมาเล่นกลางขวาแล้วก็โซโบสไลขยับไปกลางซ้ายก็ยังได้นะครับแต่ว่าโอเคตำแหน่งกลางขวาก็เป็นโซโบสไลที่เขาปักหลักอยู่เพราะนั้นเอเลียตเกมเนี้ย เล่น โอ้โห เล่นกี่ บทบาทแล้วนั่นน่ะใช่ไหม พอลงมาก็เล่นหน้าซ้ายแล้วก็ขยับลงมาเล่นกลางซ้ายซึ่งเราไม่ค่อยเห็นนะฝั่งซ้ายสำหรับเอเลียตนะครับโรเบิร์ตสันมาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายฟานได เปลี่ยนลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวานะครับโจโกเมสวันนี้ออกสตาร์ทด้วยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกแต่ว่าฤดูกาลนี้โจโกเมสหนักๆเขาจะเล่นฟูลแบ็กเล่นแบ็กซ้ายบ้างแบ็กขวาบ้างไม่ค่อยเห็นเขาเล่นเซนเตอร์เกมนี้เขาเล่นเซนเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ก็เล่น4ตำแหน่งแล้วนะเซนเตอร์แบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมว่าโกเมสต้องมียิงประตูอะถ้าเกิดว่าได้จุดโทษหรือว่าอะไรในเกมที่มันขาดไปแล้วนะแต่เกมนี้ก็หมดสิทธิ์แฟนมันก็อยากเห็นโกเมส ยิงประตูสักทีเหมือนกันโกเมสเนี่ยตอนนี้211เกมเข้าไปแล้วนะครับที่ ไม่ได้ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลเลยเขาอันดับ3นะนี่รอประตูให้ลิเวอร์พูลนานที่สุดอันดับ3ของสโมสรแล้วนะตลอดกาลนะครับ อันดับ1คือเอฟเรมรองเวิร์ดซึ่งโอ้รุ่นคุณปู่เลยนะครับ370แมตช์โอ้โกเมสแกคงไม่อยากไปทำลายหรอกนะฮะ370แมตช์ไม่มีประตูแล้วก็ร็อบโจนส์ครับร็อบโจนเนี่ย243เกมไม่มีประตู แล้วก็โกเมสเนี่ยแซงสเตฟานอองโชขึ้นมาละ211เกมนะฮะอองโชเนี่ย205เกม ก็ไม่รู้ว่า จะมีประตูเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้หรือเปล่ามันจะสวยมากเลยถ้าเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เพราะว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของคล็อปด้วยนะครับ ทีนี้ก็โอเคแหละมูเซลอฟสกี้ลงมาก็เล่นหน้าซ้ายก็ถือว่าทำผลงานได้ ใช้ได้อยู่นะมีเรียกว่ามีส่วนร่วมกับเกมอยู่พอสมควรอยู่มีความปราดเปรียวขยับเข้าหาบอลนะครับ ก็ ที่เหลือก็ไม่ได้มี อะไรมากมายละนะครับมีจังหวะที่มูเซลอฟสกี้ตัดบอลสวยๆแล้วก็ไหลให้ซาร่า ซาร่าก็จ่ายต่อให้โซโบสไลนะครับแล้วก็มีจังหวะที่คักโบยิงเข้าล้ำหน้า ก็อดแฮตทริกไป เป็นเกมที่ผ่านง่ายนะครับถือว่า ลิเวอร์พูลทำได้ตามคาดหรือว่าเอาเข้าจริงๆผลงานแข่งขันถือว่าเกินคาดด้วยซ้ำ2นัด 5-1 กับ 6-1 เนี่ย 11-2 เลยนะครับก็ถือว่า ยังคงอยู่บนเส้นทางของการลุ้นแชมป์ทุกรายการนะพรีเมียร์ลีกเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับ FA คัพเดี๋ยวเตะวันอาทิตย์นี้ ในรอบ8ทีมสุดท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลีกคัพได้แชมป์ไปแล้วนะครับแล้วก็ ยูโรปาลีกนะครับลุ้นจับสลากในรอบ8ทีมสุดท้ายเย็นวันนี้นะเดี๋ยวมาตามลุ้นด้วยกัน1ทุ่มตรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะลุ้นตั้งแต่ 18 นาฬิกานั่นแหละนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกนี่ก็แอบปันใจเชียร์แอตเลติโกมาดริดนะเพราะว่าเขาชิงมา3ครั้งเนี่ยเจ็บหนักๆทั้ง3ครั้งเลยแพ้หมดเลยนะครับ ชิงกับบาเยิร์นมิวนิกในยุคนู้นน่ะยุค 70s นะครับ7ผมไม่แน่ใจ4น่าจะสัก74 74หรือ75หรือ76นี่แหละมันอยู่ใน3ปีนี้แน่ๆอยู่แล้วเพราะบาเยิร์นเขาเป็นแชมป์3ปีติด จะได้แชมป์อยู่แล้วอะตอนนั้นโดนตีเสมอ นาที120เลยนะครับแล้วก็ต้องไปแข่งใหม่นะตอนนั้นเขายังแข่งใหม่แพ้เละเทะเลย4ลูกนะครับแล้วก็2014เนี่ยเข้าชิงกับเรอัลมาดริดก็จะแชมป์อยู่แล้วไปโดนลูกโหม่งของเซโครามอสปี2014จำได้ใช่ไหมฮะช่วงทดเวลา นะครับ93นู่นเลยมั้งแล้วก็พอต่อเวลาพิเศษก็เรียบร้อยแพ้นะครับขาดเลย 4-1 พอ2016ชิงอีก ทีนี้ยื้อไปถึงยิงจุดโทษได้ยิงจุดโทษนะก็แพ้อีกนะครับแพ้ เรอัลมาดริดอีกมาดริดเขายิง5คนก็เข้าหมดเลยฉมังมากเพราะนั้นก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเชียร์แอตเลติโกมาดริดดีกว่านะครับมีทีมหาทีมเชียร์หน่อยนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็อาจจะเป็นอาร์เซนอลก็เอาใจช่วยนะสำหรับทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็เป็น2ทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์นะ ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยมีอยู่3ทีมที่ยังไม่เคยได้แชมป์แอตเลติโกมาดริด3ครั้งชิง3ครั้งไม่ได้แชมป์เลยอาร์เซนอลชิง1ครั้งไม่ได้แชมป์แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกถึงทีมชิงครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้แชมป์นะครับใครเชียร์ใครลุ้นใครก็ ว่ากันเดี๋ยวมาลุ้นจับสลากกันเย็นนี้นะครับส่วนวันนี้ก็ถือว่าเจอกันแบบเบาๆกับเกมเบาๆผ่านสบายๆนะของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ